คันนี้บ่
คันนี้มันบ่
เห็นบ่ เก่งขาสั้นนี่คันนะ
เสื้อแขนยาวบ่
นี่ไปตามเนี่ยเห็นบ่เวลาอย่างคันนี้บ่
บ่ไร
เออดู นี่เนี่ยคันดำเนี่ย เออคันดำเนี่ยไปน่ะ ไม่คันนี้บ่
คันนี้มันบ่
เห็นบ่ เก่งขาสั้นนี่คันนะ
เสื้อแขนยาวบ่
เสื้อแขนยาว
แมน
ขับช้าไม่มีนั่นหรอก
นี่ไปตามเนี่ยเห็นบ่เวลาอย่างคันนี้บ่
อ่า บ่ไร
เออดู
เฝ้าอันนี้คือเราเนาะ
จ้า
เออ
อันนั้นคือน้องมันเฮ็ดจังซี่แล้วน้องเฮ็ดจังซี่แล้ว
เออขับไวขับไว
ใช่เราเห็นตั้งแต่ลงโนนมาลงโนนตรงโน้นมาแล้ว
คือเรามองมาจากข้างเราเขาขี่แสดงไหม
ไม่ขี่ปกติเลยได้
ปกติ ต้นไม้ตายแล้วดิเนาะ
อ่าเดินฟันตรงนี้แหละแล้วน้องมันร้องขึ้นใช่ไหมล่ะน้องเขาก็จะร้องเราก็ไปจอดตรงนู้นเพราะเราขับรถเร็ว
เราคิดเล็บไหม กันตรงนี้เนาะ
อ๋อคือตอนแรกคือไปตลาดสังคมจะไปตลาดสังคมขากลับมานี่แหละก็ขับมาปกตินี่แหละ ก็ไม่ได้สังเกตอะไรเนาะแล้วก็ขับมาถึงจุดนี้มันมีผู้ชายขับรถมาแล้วก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลบให้เขาแซงไปก่อน แต่เขาไม่แซงเราไม่คิดว่าเขาจะฟัน แล้วทีนี้น้องคนที่ซ้อนท้ายเราอ่ะ นั่งท้ายเราใช่ไหมเขาบอกพี่พิมพ์น้ำโดนฟันน้ำโดนฟันไอ้นี่ก็ตกใจก็จอดปุ๊บแต่เราไม่ได้สังเกต ผู้เขาเรียกว่าอะไรคนร้ายอ่ะ เราไม่ได้สังเกตว่า เขาใส่หมวกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จำได้ว่าเสื้อแขนยาวสีดำชุดกรีดยางเรานี่แหละชุดไปไล่ไปนาเรานี่แหละ
อยากให้ตำรวจจับได้ไปด้วยเนาะ
จ้ะ อยากให้พ่อแม่เขาเจ้ามารับรู้พร้อมว่าลูกเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ อยากให้พ่อแม่
อ๋อ หลายบ่
ไปเฮ็ดแต่เวียก
หลายบ่พวกที่ ญาติพี่น้องเขามารับ รู้
จ้ะ
แต่ว่าเขาบ่เคยมียืนยันว่าเขาบ่เคยมีเรื่องกับผู้ใด
จ้ะ ยืนยันเลยจ้ะว่าบ่เคยมีเรื่องกับผู้ใดตั้งแต่
ครับก็กำลังสืบสวนว่าไอ้
อืม
คนที่ก่อเหตุที่แท้จริงคือใครขับรถไอ้
สีดำหรือสีเขียว
อ่าครับ
ครับ
เพราะผมบอกให้เขาไปไล่กล้องตั้งแต่ก่อนจะเกิดเหตุแล้วย้อนขึ้นไปทางสังคมอ่ะ
อ๋อเป็นพื้นที่ติดต่อสังคมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นเขตรอยต่อสังคม
ครับ
ก็ให้การอย่างที่ว่าแหละคือไปซื้อของที่
ตลาด
สังคม
อ๋อ แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็ ขับรถกลับมาคือคนเจ็บเนี่ยเป็นคนนั่งซ้อนท้าย
ครับ
ครับแล้วก็ ญาติเขาเป็นคนขับมาถึงที่เกิดเหตุก็ไอ้นี่ขับหลังตามหลังมาก็ฟันเลยไม่มีสาเหตุกันมาก่อน
ครับ อ๋อ
ไม่รู้จักและไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเลย
คาดว่าจะเป็นพวกจิตเวชนะครับจิตเวชที่
ก็ผมก็ตอบไม่ได้นะ
เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์อยู่อำเภอพิบูลรักษ์ที่ว่าไปสาดน้ำกรดนะครับ
ผมก็ตอบไม่ได้นะ อืม
น่าจะพวก จิตเวชพวก
ผมก็ตอบไม่ได้แต่ว่าคนปกติเขาคงไม่ทำเนาะถ้าคนมี
น่าจะเป็น
จิตใจปกติคงไม่ทำแบบนี้
พื้นที่อำเภอ
เรามองไว้กลุ่มไหนมั้งครับ
ท่านมองว่าตรงไหน
ไม่
กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย
บอกไม่ได้เพราะมันไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันเนาะมันจะไประบุชัดไม่ได้ว่าใครเป็นใคร
อ่า
ถ้าเขามีปัญหาโกรธเคืองกันมาก่อนยังจะระบุได้ว่าคนที่เคยทะเลาะกัน
อืมแต่ยังไงก็ต้องติดตามจับให้ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่ากล้องมีเนาะ
ก็จะตามกล้องต่อไป
ครับครับ
อาศัยกล้องนี่แหละ
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ